สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ครับผมพามาชมนะ เทคนิคการเชื่อมเหล็ก รัด หัวเสาครับผมนะ ครับของช่างแต่ละคนไม่เหมือนกันครับดูครับผมนะ ดูของเจ้านี้นะครับดูครับ นะตัวนี้ใส่ตรงๆเลยครับผมนะเชื่อมตรงๆเลยครับผมนะเหล็กไม่มีการดัดงอครับผมตัวนี้ โอ้โห นะครับ มีการเชื่อมที่เลย ครับผมนะ มาดูด้านนี้ครับผมนะดูด้านนี้ ครับ เชื่อมติดเลยนะตัวนี้ครับผม มีการดัดเข้าหาเหล็กนิดนึงแล้วก็เชื่อมติดเลยครับผม เรามาดูมุมด้านนู้น ด้านต่อไปครับผมนะตัวนี้ครับผม สูงนิดนึงนะตัวนี้ครับผมนะ ครับ เหล็กเส้นดึง ทางฉากเลยครับผมนะ ตัดเหล็กเส้นนิดนึงก็เพื่อเข้าหาเหล็กครับผมแล้วก็เชื่อมติดเลยครับผมนะ ดูด้านนี้ครับผม นะ ครับผม อันนี้ผมนะเหล็กเส้นนะเชื่อมติดแล้ว โอ้โห แข็งแรงพอสมควรครับตัวนี้ครับผมนะ ครับ ดูเสาต้นหน้านะเสาต้นหน้า ดูเสาต้นหน้านะครับผม ดูว่าผมนะการเชื่อมเหล็กครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับผมนะ ทำเหล็กตรงเลยครับผมตัวนี้ เหล็กตรงเชื่อมติดนะครับผมนะ ผมโอ้โห ครับมีการใส่น็อตด้วยนะดูครับ ใส่น็อต2ตัวนะ ดูว่าผมมีการใส่เหล็กฉากอะ เหล็กฉากเชื่อมติดเสาข้างบนแล้วก็ จับน็อตอีกทีครับผมนะครับผมนะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงครับผม ส่วนด้านข้างก็จะมีใช้เหล็กฉากครับผมนะเหล็กฉากจับเชื่อมติดเลยครับผม ทำเทคนิคครับผมนะ ช่างแต่ละคนไม่เหมือนกันนะตัวนี้ผมดู เหล็กฉากนี้ ดูด้านนู้นกันนะ ครับ ให้เหล็กฉากจับน็อตครับผมนะ จับน็อตแล้วเชื่อมติดเสาด้านบนครับผมนะติดเสาแล้วก็รัดหัวเสาครับผม ดูครับผมนะ เชื่อมเหล็ก ครับผม ดูด้านบนครับดูด้านบน นะครับ โอ้ ดูเสากลางดูเสากลางครับผมนะ เสากลางครับผม เสากลางไม่ธรรมดาครับผมนะ เหล็กเส้นยาวผมออกจากเสาแล้ว เชื่อมติดจับโครงเหล็กครับผมนะ โอ้โห ไม่ธรรมดา ครับผม ครับผม ตัวนี้ดูชัดๆเลยฮะ โอ้โห เอาผมนะเหล็กเส้นยาวๆนะผมนะจากเสานะ เชื่อมถึงข้างบนแล้วผมนะดูครับผม เหล็กวางกลางร่องเหล็กแล้วผมแล้วก็เชื่อมนะครับผม มาดูภาพโดยรวมครับผมนะหลังจากเชื่อมเสร็จแล้วเป็นไงครับผม ครับผม อากาศโดยรวมครับผมนะ จากเสา ตัวนี้ใช้โครงหลังคารัดหัวเสาเลยครับผมแล้วก็ ใส่หลังคาไปเลยตัวเลยครับตัวนี้ โอ้ ครับผม ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ